มากินตำส้มตำกันค่ะทุกคน นี่ดูดูดู เครื่องนะคะ มะนาว มะเขือเทศ หมูยอ น้ำปลาร้าสาวออย คนนู้น คนนู้น คนนู้นกำลังลวกกุ้งอยู่นะคะ ตำแล้วเด้อค่ะ ตำแล้วเด้อค่ะ เอา น้ำตาลปี๊บ เอากุ้งมาแล้วเหรอ ดูทุกคน
ทำไมเหลือแค่นี้วะ
กุ้งนะคะ มีตัวนี้ด้วยไง กินกุ้งสดไม่ได้ ต้องตำอย่างเดียว
โอ๊ย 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 ลูก มันต้องแปะอย่างนี้นะ
ใส่ไอ้นี่ไง
หัวหน้าพยาบาล โอ้ หัวหน้าพยาบาลอะไรนั่นน่ะ อยู่ไฟฟ้ากองน้ำลูกน้อง
จะได้กินส้มตำแล้วค่ะ น้ำปลาร้าคุณออยค่ะ น้ำปลาร้าสาวออยใส่ไป
กี่บลังอะ
เออ ใส่ไปเลย 2 ช้อน
ช้อน
โอ้ย ชอบจัด ชอบมาก ชอบจริงๆ ชูรส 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 ใส่ชูรสไป
ใส่น้อยนึงพอแล้วชูรสนี่
เฮ้ย ใส่หนักๆ เลย ปอ
แม่แบกแกเอามาช่วยเราเลย
เทกุ้ง เทกุ้ง เอ้ย กุ้งมีน้ำเว้ย กุ้ง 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 โอ้ย
กุ้งสดได้ปะ
อย่าใส่นะ หมูยอ หมูยอ หมูยอ
หมูยอเสร็จแล้ว
เออ หมูยอเสร็จแล้ว เอา ตำไป ตำไป น้ำทองข้าวโพดหน่อย น้ำตาลละลายน้ำไม่ได้ ส้มตำ มะเขือเทศ มะเขือเทศ
อะอย่างแหม เส้น ใส่เยอะไปหมดเลยเหรอ
ได้ ใส่เลย ใส่เลย
ทุลักทุเล
อร่อย อร่อย เส้นยังไม่พอ กินกันหลายคน ใส่เส้นเยอะๆ ไปที่ร้านเขาใส่ให้ไม่ถึง 10 เส้น <laughs> มะละกอแพงหรือเปล่า ของเรามีต้นมะละกอเอง มันก็ออกมาคนละแบบเนาะ
เฮ้ย เหรอ
ใครตี้วะ ใส่ผัก
ไม่ได้ใส่น้ำปลาหรอวะ
อ้าว น้ำปลาไม่ถึงนะ เออ ใส่ไปน้อยนึง อ๋อ ตำให้คั่วๆ เท่าๆ เอ้ย ควิกคว้า ควิกคว้า ให้มันเข้าๆ กัน
กูนี่
ตั้งแต่อย่างนี้ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อย เผ็ดๆ
นี่ของเรา
ของเราอยู่นี่ มานี่ มานี่ มานี่
他说对，必须要
ครับ
问一下。
ขยับไปนู่น ย้ายไปสำมะโนครัวไปนู่น เชิญรับประทาน
<laughs>
ฮะ อร่อย อร่อย อุ้ยเบลวะ อุ้ยเบล อันถองตั้งแก้วอ่ะ
แบบแขกไว้
นี่นางเกย
เก๋บ่
เกยที่จำไปเกย
อันนี้เอกี่ปีแล้วนะ
มันดูเป็นให้เบลเขาบ่
เก๋นะชูอันนี้เอแบบ
แบบโควิดอะ
อันไปนี่ เว้ย ลิก็น้ำมิสาวพอ
น่าสองเยอะ
ว่ามีกระดาษ
ถ้าไม่ละกะไม่
เรากูไม่ไอ้
สามีดีเด่น ตักให้เมียด้วย
แดงแดงไป
ดูคุณภรรยาเขานะ กำลังอุ้มลูกอยู่ ลูกก็หลับไหล เด็กอ่ะพ่อ เป็นไรชนิตา ชนิตาได้นางเป็นเลยจุ เอาไป
เนี่ยนะอังเหลือ
ไม่กิน ไม่กิน อยู่ไงเนาะ สู้ตาย สู้ตาย